ครับ วันเดียวกับที่ผมทดลองเตากองเพลครั้งที่สามนะครับผมก็เผา ไม้เบญจพรรณเตาที่สิบแปดนะครับแบบถังครึ่ง อันนี้ติดไว้ตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วครับ ช่วงช่วงประมาณสักบ่ายสองอันนี้เป็นกระบวนการดำเนินการตามปกติละ แม้ว่าจะเก็บข้อมูลแต่ว่า เราก็เปรียบเทียบเพียงจุดเดียวก็คือจุดปิดเตานะครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้า หกร้อยสี่สิบเจ็ด หกร้อยยี่สิบสามแล้วก็อุณหภูมิควันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ผมจะปิดเตาตรงนี้นะครับครั้งที่แล้วผมปิดเตาที่อุณหภูมิจุดที่สาม ห้าร้อยห้าสิบปรากฏว่าสวยงามมาก แต่ยังไงก็แล้วแต่ครั้งนี้จะปิดเตาที่หกร้อยกว่าเพราะว่าต้องการที่จะได้ถ่านปิ้งย่างนะครับ ได้ถ่านปิ้งย่าง มันแช่อยู่ที่หกร้อยเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับหมายถึงว่ามากกว่าหกร้อย สักประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวผมก็จะปิดเตาตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดู ดูถ่านกันนะครับคลิปนี้ เผาเตาที่สิบแปดเนี่ยอาจจะมีแค่สองคลิปนะครับคลิปคร่าวๆแบบนี้แล้วก็ คลิปอีกคลิปหนึ่งก็คลิปเปิดเตานะครับ ลาไปสั้นๆเท่านี้นะครับสวัสดีครับ